สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ม ผมอยากจะนำเรื่องราวของผมในการใช้ชีวิตประจำวัน มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ มีเพื่อนสาว ที่ผมได้สนิท เธอมีชื่อว่าเมย์เป็นเพื่อนสนิทของผมเอง เมย์เป็นเพื่อนสนิทของผม และเป็นรุ่นน้องของผมหนึ่งปีครับ เธออยู่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ทำงานในบริษัทการตลาดครับผม วันหนึ่ง ในคาเฟ่เล็กๆแห่งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าเหงาๆ อย่างบอกไม่ถูก คงจะเป็นเพราะว่าผมเครียดกับการทำงานมากเกินไป ผมนั่งจิบกาแฟ และผมเองก็นัดเพื่อนสาวออกมานั่งจิบกาแฟด้วยกันครับ เมย์ วันนี้เป็นวันที่เร่งรีบอีกแล้วนะ งานที่เราทำอ่ะมันเยอะไปหมดเลย เราเซ็งๆบอกไม่ถูก เมย์ยิ้มให้กับอาร์มก่อนจะพูดขึ้นว่า ชีวิตในเมืองก็เป็นแบบนี้แหละอาร์ม เราต้องหาจุดสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน ให้เรารู้สึกดีน่ะ อาร์มยิ้มเบาๆอีกครั้งก่อนที่จะตอบขึ้นมาว่า จริงนะเมย์ บางครั้งอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอเลย งานมันเข้ามาไม่หยุดเลยน่ะ ทำไมอาร์มไม่ลองจัดตารางใหม่ล่ะ ให้เวลาตัวเอง อ่า อย่างน้อย สักชั่วโมงต่อวันสำหรับตัวเองน่ะ อืม ก็ฟังดูดีนะเมย์ แต่เราอะยังมีการบ้านที่ต้องทำอีกเพียบเลยนะสิ เมย์ว่าอาร์มก็ต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะสิ อย่างตอนเย็นหลังเลิกงาน ลองไปเดินเล่นบ้าง ออกกำลังกาย ก็ยังดีนะ ดีกว่าเอาเวลาทั้งหมดไปให้งาน จนอาร์มไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยเนี่ย ดูสิร่างกายซูบผอมไปหมดแล้ว และตอนเนี้ยอาร์มดูหน้าตาไม่สดใสเลยนะ อาร์มนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ยิ้มเบาๆ อืม สงสัยเราต้องเริ่มทำแล้วล่ะเม ตั้งแต่เมื่อวานนี้เราก็นั่งทำงานจนดึกอยู่เลย เนี่ยตอนนี้เราก็รู้สึกปวดหัว งงงมึนๆยังไงบอกไม่ถูก อ๋อ นั่นแหละ แล้วแถมยังทำให้ไม่มีเวลาคุยกับเพื่อนด้วยใช่ไหมล่ะ อืม เมย์พูดถูกต้องนะ อืม เราจะพยายามก็แล้วกัน แล้ววันนี้ เมย์ว่างหรือเปล่าล่ะ ว่างสิ อืม พอจะนั่งเป็นเพื่อนเราได้ยาวๆหรือเปล่า ได้สิ อาร์ม วันเนี้ย อาร์มคิดว่าจะไปหามื้อค่ำที่ร้าน กินอร่อยอร่อยกันดีไหม อาร์มรู้สึกว่าอาร์มจะเครียด และมันน่าจะช่วยให้อาร์มผ่อนคลายได้น่ะ เยี่ยมเลยอาร์ม เยี่ยมไปเลย ในการใช้ชีวิตประจำวันน่ะ ให้มีความหมายขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเลือกที่จะเติมเต็มมันในแต่ละวันนะอาร์ม ผมยิ้มให้กับเมย์เล็กน้อย ขอบใจมากนะเมย์สำหรับคำแนะนำดีๆ ตลอดเวลาน่ะ และผมก็เห็นเมย์ยิ้มกลับให้กับผมด้วยครับ เมย์ยิ้มอย่างเต็มใจ ไม่เป็นไรเลย อาร์ม เราเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว อันไหนที่ว่าอาร์มเห็นว่ามีความสุข เมย์ก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยนะอาร์ม ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย อาร์มพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ และเห็นคุณค่าในช่วงเวลาที่มีความสุขกับคนรักและคนรอบข้าง ในขณะที่เมย์คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับผมอยู่เสมอ การใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่เพียงการทำงาน แต่มันคือการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่าและมีความหมายมากที่สุดครับ ผม อาร์ม เติบโตในครอบครัวที่อบอุ่น แม้จะมีชีวิตที่ราบรื่นนัก ก็ตามแต่พ่อกับแม่ของผมทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับผมมาโดยตลอดครับ ผมมีน้องสาวอยู่หนึ่งคน น้องสาวของผมตอนนี้อยู่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ ผมรู้สึกขอบคุณพ่อกับแม่เสมอสำหรับความเสียสละของพวกเขาครับ แต่ในใจของผมก็มักจะรู้สึกกดดันที่จะต้องประสบความสำเร็จตามที่ครอบครัวของผมได้คาดหวังไว้กับตัวผม ผมในวัย ยี่สิบแปด ปี ทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่บริษัทออกแบบชื่อดัง ผมมีความสามารถและมีแรงบันดาลใจ มีความหลงใหลในการทำงานของตัวเองมากครับ แต่บางครั้งผมก็รู้สึกเหนื่อยล้าจากการแข่งขันในการทำงาน และความคาดหวังที่สูงจากตัวเอง ผมมักจะคิดถึงอนาคตและความสำเร็จที่คาดหวังจากครอบครัว ซึ่งทำให้ผมตอนนั้นรู้สึกว่าต้องใช้เวลาทุ่มเทให้กับงานมากขึ้นครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเมย์ เมย์เป็นเพื่อนรักของผมตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วครับ เราทั้งสองมีความผูกพันและสัมพันธ์กันมากเลยนะครับ พร้อมที่จะเปิดใจและจริงใจให้กันมาโดยตลอด ผมสามารถพูดและคุยแบ่งปันความรู้สึกของผมให้กับเมย์ฟังได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เมย์เป็นคนที่รู้ใจและมีมุมมองคิด และเป็นคนที่สดใสมักจะช่วยให้ผมมองโลกในแง่ดีเสมอมาครับผม ขณะที่ผมนั่งอยู่ในคาเฟ่รู้ไหมว่าเมย์ให้เวลาให้กับผมอย่างเต็มที่ จากที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเลยครับ เวลาที่เมย์จะกลับบ้านผมก็มักจะคิดถึงพ่อแม่และก็น้องสาวอยู่เป็นบางครั้ง เพราะผมคิดว่า เวลาที่ผมอยู่กับเมย์ทีไรผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาทุกทีเลยครับ ผมรีบจับมือถือแขนเมย์เลยทันทีด้วยความประทับใจและภูมิใจในตอนนั้น แต่ผมไม่กล้าที่จะแสดงมันออกมา เพราะกลัวเมย์จะไม่พอใจที่ผมทำกับเธอแบบนั้น ผมได้แค่จับมือของเธอทำให้ผมนั้นรู้สึกหวั่นไหวกับเธอไปชั่วขณะครับ และผมเอง ได้สบตาและมองหน้าเธออยู่ครู่หนึ่ง ในทุกๆวันผมก็เริ่มเรียนรู้ที่จะหาจุดสมดุลระหว่างความคาดหวังและความสุขส่วนตัวของผม ผมมีเมย์คอยเป็นแรงบันดาลใจและสนับสนุนผมอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผมรู้สึกไม่เหงาในเส้นทางของชีวิตของตัวเอง เราทั้งสองคนร่วมกันสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดครับ หลังจากที่ผมได้รู้สึกว่าเมย์เริ่มเปิดใจให้กับผมแล้ว และเมย์ก็เริ่มปลีกตัวเข้ามาใช้ชีวิตอยู่กับผมอย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ที่แท้จริง เป็นเสาหลักให้กับผมได้จริงๆ ในการก้าวเดินผ่านความท้าทาย ที่เข้ามาหาผมในทุกๆจุด เมื่อผมกับเมย์ได้ผูกพันและมีความสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อน ผมเองก็รู้อยู่แก่ใจมานานแล้วครับ และผมคิดว่าเมย์ก็คงจะรู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับเมย์ เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ ผมก็ถูกเมย์ชวนไปบ้านของเมย์ครับ บริเวณบ้านของเมย์ ผมได้สัมผัสบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ละมุมตกแต่งด้วยต้นไม้ประดับและดอกไม้ ทำให้บรรยากาศในบ้านของเมย์ดูร่มรื่นและน่าอยู่มากเลยครับ ผมมาถึงบ้านเมย์ ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่อบอุ่น และมีแต่ความรัก มีแต่สิ่งดีๆ ในครอบครัวของเมย์ครับ เมย์พาผมเดินเข้าบ้าน ซึ่งตกแต่งไปด้วยภาพครอบครัว และของที่ระลึกจากการเดินทางต่างๆครับ เมย์ยิ้มให้กับผม แล้วเดินจับมือผมเข้าบ้านเลยทันที พ่อ แม่ ทำอาหารอะไรกินกันจ๊ะ หอมจังเลย นี่อาม เดี๋ยวเราจะได้ชิมอาหารอร่อยๆ จากฝีมือพ่อกับแม่ของเมย์ทำแน่นอน ผมยิ้มให้กับเมย์ และตอนนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ หน้าตาของผมตื่นเต้นยังไงบอกไม่ถูก ผมยิ้มตลอดเวลาเลยครับ และเมย์เองก็ได้จับมือผมอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน เมื่อผมเดินเข้าบ้าน พ่อกับแม่ของเมย์ก็ยิ้มให้กับผมและต้อนรับผมอย่างอบอุ่น สวัสดีครับพ่อ สวัสดี ยินดีต้อนรับนะ อาม แม่เมย์เองก็ยิ้มอย่างเชิญชวน และดูเหมือนกับว่าจะเต็มใจและดีใจที่เห็นหน้าผมมาเล่นที่บ้านกับเมย์ด้วยครับ แม่สวัสดีครับ จ้า สวัสดี มานี่ลูกมานี่ ครับผม แม่เมย์เชิญชวนและยิ้มให้กับผมอย่างมีความสุข หน้าตาแต่ละคนสดใสและร่าเริงมากครับ ในระหว่างที่ผมนั่งทานข้าว อยู่โต๊ะร่วมกันกับครอบครัวของเมย์ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในครอบครัวของตัวเองครับ พวกเขาได้แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับงานและชีวิตประจำวันของพวกเขา ในขณะที่ผมได้ทานข้าวอยู่ ให้ฟัง และในขณะที่พ่อกับเมย์นั่งทานข้าวอยู่ ก็เล่าเรื่องตลกและความทรงจำในวัยเด็กของเมย์ให้ผมฟังครับ จนผมรู้สึกยิ้มและตลกมีเสียงหัวเราะขึ้นมาเลยทันที ดูบรรยากาศในการกินข้าวในครั้งนี้ ผมดูอบอุ่นและมีความสุขมากครับ ทำให้ผมชอบบ้านของเมย์มาก และชอบครอบครัวของเมย์มากครับ แม่ของเมย์เองก็ยิ้มให้กับผม แล้วก็เล่าเรื่องของเมย์ให้ฟังเกี่ยวกับเมย์ ผมรู้สึกว่าเธอมีความสำคัญกับผมมากในตอนนั้นครับ และผมเองก็ให้ความสนใจเรื่องของเมย์มาก หลังจากที่เห็นรอยยิ้มของเมย์สะกิดเพ่งเล็งมาหาผม ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกคน ทำให้ผมรู้สึกดีไปหมดเลยครับ ขอบคุณนะครับเมย์ เมย์เป็นเพื่อนที่ดีของผมจริงๆ เมย์ยิ้มให้กับผม พร้อมกับสบตาผมอยู่นาน ครู่หนึ่ง ผมเองก็สะดุ้งขึ้นมา หลังจากที่พ่อกับแม่ของเมย์ได้พูดสะกิดใจผม มองกันอยู่นั่นแหละ ข้าวเย็นหมดแล้ว เสียงแม่ของเมย์สะกิดขึ้นมา ผมก็เขินอายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ผมตักข้าวใส่ปากแทบไม่ถูกเลยครับ ในใจของผม ไม่เพียงแค่เห็นเมย์เป็นเพื่อนที่ดี แต่ผมนั้นเห็นเมย์เป็นมากกว่าเพื่อนของผมอีกนะครับ ผมได้แต่หวังว่าเมย์ก็คงจะคิด กับผม มากกว่าเพื่อนเช่นกัน ผมรู้สึกได้ถึงการมองตากันระหว่างผมกับเมย์ในระหว่างผมทานข้าวอยู่โต๊ะร่วมเดียวกันกับพ่อแม่ของเมย์นั่นเองครับ ทำให้ผมรู้สึกดีที่มีมากกว่ามิตรภาพ มิตรภาพเริ่มสลัดเข้ามาถึงในใจผม ความอบอุ่นที่ผมได้รับทำให้ผม รู้และเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างของเมย์กับผม มันลึกซึ้งมากกว่าที่คิดไว้อีกครับผม หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อกับแม่ของเมย์ก็ต้องออกไปเตรียมขนมหวานในครัว ผมกับเมย์ก็นั่งอยู่ที่ ระเบียงบ้านอยู่กันสองคนหลังจากที่เก็บสัมภาระกับข้าวเรียบร้อยแล้ว และในช่วงเวลานั้น มันก็เป็นช่วงเวลาหัวค่ำที่ผมได้มากินข้าวเย็น มื้อแรกที่บ้านเมย์ครับ ผมได้มองไปที่ดวงดาว ขอบคุณนะเมย์ที่พาเรามาที่นี่ เรารู้สึกดีมาก เหมือนบ้านเราเลยอะ แล้วเมย์เองก็ค่อยๆเดินเข้ามานั่งข้างๆผม ดูเหมือนว่าเธอจะดีใจ เมย์เองก็ดีใจนะที่อาร์มรู้สึกแบบนั้น เมย์อยากจะให้อาร์มรู้ว่าที่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาร์มนะ ผมได้ยินเมย์พูดแบบนั้นแล้วทำให้ผมลังเล และมีความตื่นเต้นมาก เราทั้งสองคนรู้จักกันมานานแล้วนะเมย์ ผมพยายามบอกเรื่องความในใจให้เมย์ฟัง แต่เรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรไปมากกว่านี้นะเมย์ ผมเห็นสีหน้าเมย์ยิ้มให้กับผม ใช่ อาร์ม ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกัน อาร์มเป็นคนที่เข้าใจเมย์มากที่สุดเลยนะ ไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นคนที่รู้ใจกันต่างหากล่ะ เมื่อผมได้ยินเมย์พูดออกมาแบบนั้น มันช่างตรงกับใจผมจริงๆ และถูกใจผมมาก ผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจยังไงบอกไม่ถูก จนผมอดที่จะยืนนิ่งต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ผมได้เดินและหันเข้าไปกอดเมย์อย่างแน่น ผมรวบรัดเรือนร่างของเมย์เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของผมอย่างไม่รู้ตัวเลยครับ ด้วยความที่ผมดีใจมาก ที่เห็นเมย์เพื่อนสาวของผมมีความรู้สึกดีๆให้กับผม โดยที่ผมไม่ได้คิดไปเองทั้งหมด ในคืนนั้น ผมและก็เมย์ได้นั่งคุยกันและแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กันอย่างเปิดเผยครับ ความสัมพันธ์ของผมเริ่มเติบโตขึ้นจากมิตรภาพสู่ความรักที่แท้จริง เราทั้งสองคนรู้ว่าตัวเองมีความสำคัญต่อกันและกันมาก ผมจึงเติมเต็มสิ่งดีๆ ที่เมย์เคยขาดหายไปมาช่วงระยะหนึ่ง ผมเต็มใจที่จะเติมเต็มให้กับเมย์ให้เธอรู้สึกมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ ส่วนเมย์ก็ต้อนรับผมเป็นอย่างดี และผมก็อยากจะขอบคุณเมย์ที่เดินเข้ามาในชีวิตของผมทำให้ผมรู้จัก การใช้ชีวิตมากขึ้น และเติบโตไปด้วย ความรักและการแบ่งปัน ในช่วงเวลาของตัวเอง และพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เธอ อยากจะเห็นเธอมีความสุข ในเวลาที่อยู่ด้วยกันกับผม